ก็สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับวันนี้มาแปลกนะปูนป่วยนะครับเข้าโรงพยาบาลไปก็ทำให้ไม่สามารถอัดคลิปได้เดี๋ยววันนี้เป็นผมมาพูดแทนก็พูดเร็วไปพูดผิดยังไงก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดก่อนเกมนะครับคู่เปิดสนามในสัปดาห์นี้นะครับเป็นเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอฟเวอร์ตันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขานะครับอยู่อันดับที่ 2 ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับมีทั้งหมด 49 แต้มส่วนเอฟเวอร์ตันนะครับพวกเขายังอยู่โซนตกชั้นนะครับอันดับที่ 18 มีทั้งหมด 19 แต้มก่อนเดี๋ยวเรามาพูดถึงรายชื่อนะครับที่น่าจะไม่พร้อมลงสนามในเกมนี้นะครับของทั้งสองทีมกันทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ถือว่าพวกเขาโอ้โหพร้อมทุกอนูนะครับไม่มีนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บเลยส่วนทางด้านของเอเวอร์ตันเนี่ยผู้เล่นที่น่าจะไม่ลงสนามแน่ๆนะครับมีทางด้านของดันยูมาเดเล่เอลลี่แล้วก็ทางด้านของอังเดโกรเมสนะครับส่วนรายชื่อเช็คฟิตเนี่ยมีทางด้านของดูกูเล่อามาดูโอนาน่านะครับแล้วก็เบนกอดฟี่ส่วนรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมาในระบบ 4-1-4-1 นะบางทีอาจยืนในเกมเป็นแบบประมาณ 3-2-4-1 นะครับก็ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของเอเดสันนะครับสี่แนวรับนะครับเป็นทางด้านของกวาดิโออาเก้ดีอาร์แล้วก็คายวอลเกอร์ส่วนกลางตัวรับนะครับเป็นทางด้านของโรดี้สี่แนวรุกนะครับฟิลโฟเดนเควินเดอร์บอยอาวาเลสแล้วก็บาร์โดซิลวาส่วนหน้าเป้านะครับเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ผู้มาเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะครับมาในระบบ 4-4-1-1 นะโอ้โหผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับสี่แนวรับนะครับเพเตอร์สันนะครับทางด้านของทาคอฟสกี้เบสเวตแล้วก็มิโคเลนโกสี่แดนกลางนะครับแอชลีย์ยางเจมส์การ์เนอร์อิลิซาเกรนะครับแล้วก็ทางด้านของดไวแม็กนิวส่วน 2 ตัวรุกนะครับเป็นทางด้านของแจ็คแฮร์ริสันยืนคู่กับโดมินิกคาเวิร์ตเลวินเดี๋ยวเรามาพูดถึงฟอร์มโดยรวมของทั้ง 2 ทีมกันก่อนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยโอ้โห 6 นัดหลังสุดนะครับพวกเขาชนะไป 6 นัดรวดนะครับโดยนัดล่าสุดเป็นการบุกไปชนะทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดถึงบ้านเบรนท์ฟอร์ดเลยนะ3-1นะครับส่วนทางด้านของเอเวอร์ตันเนี่ย6นัดหลังสุดของพวกเขานะครับโอ้โหหนักเสมอซะส่วนใหญ่นะแบ่งเป็นเสมอ 4 ชนะ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับโดยนัดล่าสุดนะครับก็เป็นการเปิดบ้านเสมอให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปนะครับ2-2นะครับสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ6นัดหลังสุดเนี่ยโอ้โหแมนซิตี้นะครับชนะไปได้ 5 เสมอไป 1 นะโดยเกมล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยเป็นเกมในฤดูกาลนี้นะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปชนะเอเวอร์ตัน3-1นะครับส่วนเกมที่เสมอกันนะครับเป็นเกมที่เกิดขึ้นในฤดูกาลที่แล้วนะเป็นเกมที่เอเวอร์ตันนะครับบุกมาเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงบ้านแมนซิตี้เลยนะ1-1นะครับถ้าจะได้หาผู้ชนะในเกมนี้นะครับถ้ามองยังไงทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็น่าจะได้เปรียบสุดๆนะครับเพราะว่าแมนซิตี้ในเกมนี้ผมมองว่าน่าจะมาเล่นรุกเต็มสูบนะครับแล้วก็ครองเกมบุกใส่ทางด้านเอเวอร์ตันส่วนเอเวอร์ตันเองก็ผมมองว่าเกมนี้น่าต้องรับให้สุดแล้วก็สวนให้คมนะครับนั่นคือสิ่งที่เอเวอร์ตันต้องทำให้ได้แล้วก็ต้องรอดูว่าเกมนี้จอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับจะเหนียวเหมือนทางด้านของเฟกเคนของเบรนท์ฟอร์ดนัดที่แล้วหรือเปล่านะโอ้โหที่กดไป 12 เซฟนะนัดที่แล้วที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ผมมองว่าซิตี้เองเจอเกมรับแน่นหนาเงี้ยเขาทำให้เห็นแล้วว่าโอกาสมันมาเรื่อยๆเขาทำได้เรื่อยๆแล้วก็สามารถทำประตูทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดได้ส่วนการเจอเอเวอร์ตันที่รับแน่นเหมือนกันเนี่ยผมมองว่าน่าจะไม่เป็นปัญหานะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เกมนี้นะครับผมมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะได้แบบชิวๆนะครับ 3-0 พูนสวัสดิ์แล้วกันนะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดหรือพูดผิดยังไงไปก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องแวดวงของพวกเราด้วยส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ